อะไรนะจุ๊บน้องอ่ะ นี่แหละค่ะสองตัวป่วน สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Mookie Mukkarin ทุกคนนะคะหายกันไปนานมากแต่วันนี้รับรองว่าคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะคลิปการคลอดธรรมชาตินะคะซึ่งเป็นท้องที่2แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะไปดูการคลอดธรรมชาติท้องแรกก็สามารถที่จะดูในเดี๋ยวมุกกี้จะลิงก์วิดีโอไว้ให้ข้างล่างนะคะวันนี้จะพูดถึงการคลอดท้องที่2กันและการเกือบที่จะได้คลอดในรถแล้วนะคะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะน้องเอเวนอายุ1เดือนกับอีก1อาทิตย์แล้วนะคะซึ่ง มุกกี้เนี่ย จะบอกว่ามุกกี้ท้องนี้นะคะเป็นท้องที่ชิลมากคือไปเดินออกกำลังกายแบบทุกวันแล้วก็สบายๆแล้วก็มีลูกคนโตที่ต้องให้ดูแลด้วยนะคะซึ่งท้องนี้จะไม่ได้มีเวลาใส่ใจว่าแบบโอ๊ยแบบนั่งคุยกับลูกคนที่2ในท้องอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะค่อนข้างยุ่งแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราจะ active ตลอดเวลาเลยกับลูกคนโตนะคะเพราะว่าเป็นหนุ่มทั้งสองคนนะคนในท้องก็เป็นหนุ่มคนที่ออกมาแล้วก็เป็นหนุ่มเพราะฉะนั้น เราได้เดินตลอดนะคะซึ่งคุณหมอที่อังกฤษเนี่ยก็บอกไปเลยว่าถ้าคุณแบบรู้สึกว่าจะ exercise เนี่ยก็ exercise ไปเลยแล้วก็เดินไปเลยนะคะซึ่งใครที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเนี่ยพอท้องก็พยายามที่จะแบบทำออกกำลังกายมากเนี่ยไม่ได้นะคะจะต้องแบบว่า เบาจากปกติที่เราทำซึ่งแต่ถ้าใครที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยก็อาจจะไปเดินนะให้มันแบบร่างกาย active นะคะสำหรับมุกกี้เนี่ยเป็นคนที่บ้า active ทำซาลาเปาแจกเพื่อนบ้านอะไรจนวันสุดท้ายที่น้ำคร่ำแตกเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันก็คือคืนวันที่11ธันวาคมนะคะตอนนั้นอายุครรภ์มุกกี้38บวก6นะคะก็คือครบกำหนดคลอดได้แล้วแหละแต่จริงๆ due date หรือว่าวันกำหนดคลอดจริงๆเนี่ย มันเป็นวันที่19ธันวาคมนะคะซึ่งมุกกี้ก็คลอดก่อนประมาณ8วันนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยมุกกี้นอนดูรายการสามแซบอยู่ นะคะแล้วก็อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราอั้นฉี่ไม่ได้ทำไมเหมือนฉี่เราแบบแตกออกมาซึ่ง อ๋อฉันก็คิดใส่ฉี่แตกออกมานิดนึงเอ้ยใช่หรือเปล่าไปนั่งที่โถนะคะส้วมแล้วก็ น้ำออกมาจะแบบน้ำเดินแล้วค่ะอันดับแรกเลยคือโทรหาพี่สาวสามีบอกว่าเธอฉันน้ำเดินแล้วเธอต้องมาที่บ้านเพื่อที่เราจะได้ไปโรงพยาบาลซึ่งลูกคนโตก็อยู่ที่บ้านเขาเข้านอนแล้วคือตอนนั้น3 ทุ่มโชคดีมากก็ให้พี่สาวสามีมานอนที่บ้านอีแม่น้ำคร่ำแตกปวดท้องแล้วค่ะก็ยังมีสติอยู่ไปเติมแต่งหน้าเสร็จเตรียมกระเป๋าขึ้นรถโรงพยาบาลเตรียมผ้าบอกเลยนะคนที่น้ำคร่ำแตกให้ใส่ผ้าอนามัยแบบกางเกงในไว้เลยนะคะแล้วก็ เตรียมชุดไปเปลี่ยนนะคะ เตรียมผ้าขนหนูไปรองที่รถค่ะเพราะว่าน้ำคร่ำจะไหลเพิ่มเติมขึ้นมาได้อีกซึ่งของมุกกี้อ่ะตอนอยู่ในรถอ่ะ มันปวดท้องทุกๆ5นาทีเหมือนตอนแบบ active labor แล้วค่ะพอมุกกี้ไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บที่อังกฤษโรงพยาบาลจะไม่มีคนมาเข็นให้เราไปเองก็ ระหว่างที่แบบปวดท้องก็ยืน พอหายปวดท้อง วิ่ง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 ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์เสร็จไปรอหน้าวอร์ดเขาก็บอกโอเคเธอเข้ามาเลยนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมุกกี้เป็นคนที่แบบว่า plan ไว้แล้วคลอดนะคะ จะไม่คลอดโดยการใช้ยา จะดมแก๊สอย่างเดียว ซึ่งที่นี่เขาเรียกว่า gas and air นะคะ ซึ่งมันเป็นแก๊สที่เหมือนดม คนที่ไทยอาจจะเรียกกันว่าแก๊สหัวเราะเหมือนดมแล้วทำให้รู้สึกว่าแบบมึนๆลอยๆ แต่ตอนที่มุกกี้ไปตอนนั้นน่ะ มุกกี้เจอพยาบาลฝึกหัด ซึ่งเขาก็มาจับท้องมุกกี้บอกว่า เธอยังไม่ it's not that far yet ประมาณเนี้ย ซึ่งท้องที่แล้วมุกกี้ประมาณ 7 ชั่วโมงแล้วก็คลอดเลย ซึ่งก็ถือว่าเร็วนะคะสำหรับท้องแรกใช่ปะเจ็บปวดท้อง 5 ชั่วโมงปากมดลูกเปิดแล้ว ทีนี้มาท้องนี้ เราก็บอกเขาว่า will you check my cervix คือเขาจะเช็คปากมดลูกไปว่าเปิดกี่เซนเขาบอกว่า no you not that far เราแบบ oh my god ซึ่งมันปวดแต่เราเป็นคนไม่แสดงออกถึงความเจ็บปวดใดๆ get ไหมเราก็แบบว่า อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเขาก็เลยคิดว่าเราคงยังไม่คลอด แล้วทีนี้เราก็เลยบอกว่า พอเรารู้สึกปวดท้องเนี่ย ตอนนั้นอะไปถึงโรงพยาบาลอะประมาณ1 ชั่วโมง คือโรงพยาบาลไม่ไกลจากบ้านมากคือตอนนั้นก็3 ทุ่ม4 ทุ่มเนี่ย อยู่โรงพยาบาลแล้ว แล้วพยาบาลก็บอกว่าเออ you not that far เธอจะกลับบ้านไหม เพราะว่าอีก2 ชั่วโมงค่อยกลับมาใหม่ นี่บอกว่า no I'm not going home if I'm going home I'm gonna give birth in a car คือแบบถ้าฉันกลับบ้านฉันจะต้องคลอดบนรถแน่ๆ แล้วเขาบอกถ้างั้นเออเธอเราอยู่อาการอยู่2 ชั่วโมงแล้วกัน ทีนี้พอผ่านไป 15 นาทีหลังจากนั้น อาการปวดมันถี่ขึ้นแบบว่าเขาพยายามมาฟังเสียงหัวใจลูกฟังไม่ได้ยิน เพราะว่าท้องมันแข็งตลอดนี่ค่ะทุกๆ1-2 นาที เราก็บอกว่า can I have some pain relief คือก็คืออยากได้แก๊สอะแต่เขาบอกว่าเธอยังไม่ you not that far คือยังต้อง active labor ก่อน เราก็เลยบอกว่าเธอไปตาม midwife หรือแบบพยาบาลผดุงครรภ์ที่เป็น professional มาหามาเจอฉัน แล้วเจ๊ก็บอกว่า I feel like I need to push คือตอนนั้นผ่านไปแค่ชั่วโมงเดียว เออผ่านไปแค่ชั่วโมงเดียว ฉันรู้สึกว่าฉันแบบความปวดมันเริ่มแบบลงมาที่ทวารค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่คลอดลูกเนี่ยจะรู้สึกเหมือนปวดอุจจาระ อันนี้คือถูกต้องแหละว่าคุณใกล้คลอด ทีนี้เราก็ถามว่าพยาบาล professional มา แล้วก็ถามว่าคุณจะตรวจ cervix ฉันไหม นางก็บอกว่า we don't have to do that you're in the last stage of labor นางเดินมาจากแล้วนางก็บอกว่า เธออยู่ในช่วงสุดท้ายของการคลอดลูกแล้ว ซึ่งจากตอนที่น้ำคร่ำแตกถึงตอนนี้คือ 1 ชั่วโมง เขาเลยบอก oh I can give you gas and air คือมุกกี้แบบปวดท้องมาชั่วโมงหนึ่งแบบหนักๆแล้วนะคะ แต่คือก่อนที่จะคลอดจริงๆเนี่ย1อาทิตย์ก่อนก่อนหน้ามุกกี้มีการปวดท้องเตือนมาตลอด ซึ่งเหมือนกับท้องแรกเลย ใครไปดูท้องแรกเนี่ยน่าจะรู้นะมุกกี้มีประสบการณ์นั้นมาปุ๊บ ก็เลยแบบว่า โอเค ฉันจะต้องคลอดแน่ๆแล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าปากมดลูกเปิดกี่เซน1ชั่วโมงหลังจากที่น้ำคร่ำแตก เขาก็เลยบอกว่า เธอเบ่งเลย ถ้าเธอรู้สึกว่าเบ่งแล้วคือลมเบ่งมันมาจริงๆคือมันอั้นไม่ได้ เขาบอกว่าโอเค you เบ่งเลยนะ เบ่งเลยนะอะไรเงี้ยเขาก็บอกเออแบบพอถึง เขาบอกว่าถ้า contraction ไหน คือเวลาเรามดลูกบีบตัวนะคะ ถ้ามดลูกบีบตัวไม่แรงมาก ไม่ต้องเปลืองแรง อย่าเพิ่งเบ่ง ให้หายใจตามลมหายใจไปยังไม่ต้องเบ่ง แต่พออันไหนที่มันแรงและเร็ว ให้หายใจลึกๆ แล้วก็เบ่งเบ่งเบ่ง ซึ่งเวลาเบ่งให้เบ่งลงก้น ซึ่งมุกกี้ว่ามุกกี้ได้ทำการอุจจาระออกมาแน่นอน เพราะเขามีการเปลี่ยนผ้าระหว่างนั้นนะบอกว่าโอเค push เลย you push แล้ว ซึ่งที่อังกฤษเนี่ยเขาจะไม่มีการโกนขนให้ ไม่มีการสวนทวารให้นะคะ ทั้งหมดก็คือเป็นการสดค่ะ แบบว่าถ้ามีอุจจาระออกมาก็ it's okay เออ ซึ่งตอนนั้นนะมุกกี้ก็เบ่งละ แล้วมุกกี้บอกว่าเออถ้าต้องกรีดปากมดลูกเนี่ย เอ้ยถ้าต้องกรีดช่องคลอดเนี่ยกรีดเลยนะ เพราะว่าท้องที่แล้วฉันก็กรีด ฉันเบ่งนานมาก คือฉันแบบ2 ชั่วโมงฉันเหนื่อยมาก แต่ท้องนี้นะคะ มุกกี้พยายามแบบมีสติที่สุดแล้วไม่กรีดไม่แบบคือเก็บความเจ็บปวดไว้ทั้งหมด แล้วก็รู้สึกว่าตั้งสมาธิอ่ะ เออเราเป็นคนที่ชอบทำสมาธิอ่ะ เราก็ทำสมาธิแล้วแบบ เราก็ไม่รู้ว่าเรียกว่ามูเตลูปะนะคือตอนที่เราขึ้นรถไปแล้วแบบท่องอิติปิโสตลอดทางบอกขอให้คลอดได้ง่ายคลอดได้เร็ว ไม่ต้องใช้instrument ในการคลอด ไม่ต้องคีมคีบหัวออกมา ไม่ต้องใช้ยาอะไรเงี้ย ซึ่งวันนั้นเนี่ยก็คือพอตอนเบ่งใช่ไหมพยาบาลก็บอกว่าสามีเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆนะคะ ซึ่งตอนนั้นมันโควิดมันหนักอะ่ะ เออแบบวันละ50,000กว่าคนแล้วแบบสามีเนี่ยจะมาได้ต่อเมื่อเรากำลังจะคลอดก็เข้ามา แล้วสามีก็แบบเบ่งเลย ซึ่งท่าที่มุกกี้คลอดนะคะจะเป็นท่านอนตะแคงแล้วก็ยกขาขึ้นอย่างเงี้ย เออตะแคงแล้วยกขาขึ้น เพราะว่าพยาบาลตอนแรกคือมุกกี้พยายามแบบยกขาขึ้นเหมือนขาหยั่งแล้วก็พยายามแบบเป็นท่า all four มันออกยากพยายามเอ้ยเธอน่าจะเหมาะกับท่านี้ก็ตะแคงแล้วก็ยกขาขึ้น แล้วสามีก็บอกว่า I can see his head คือแบบเห็นหัวแล้วเห็นผมลูกแบบตกใจมากแล้วก็คือเบ่งแบบ คือรอบเนี้ยรู้สึกว่าการเบ่งอะเรามีแรงมากขึ้นเพราะว่ารอบที่แล้วมุกกี้น้ำคร่ำแตกตอนเที่ยงคืนแล้วมันง่วงมากแต่ตอนเนี้ย3 ทุ่มเอ้ยสามีบอกว่าไม่แน่นะเธออาจจะคลอดคืนนี้คือ ลูกอาจจะไม่ได้ไปคลอดหลังเที่ยงคืนอะซึ่งก็เป็นความจริงนะคะ หลังจากที่มุกกี้เบ่งเบ่งเบ่งหายใจลึกๆแล้วเบ่งลงข้างล่างแบบ อืมอืมแบบเอาให้ยาวๆ เบ่งให้ยาวๆ ซึ่งพยาบาลก็จะไกด์เรา เออ แต่ด้วยความที่มันเป็นท้องสองเขาจะไม่ไกด์มากนะ แต่จะบอกว่าพอเบ่งออกมาปุ๊บเนี่ย เราแบบ เราไม่ได้ใช้บล็อกหลัง เราไม่ได้อะไรใช่ปะแล้วเราไม่ได้ดมแก๊สแล้วถึงตอนนั้นอะเรามีความรู้สึกทุกวินาทีที่ลูกขยับจากในหมดในน้ำคะในถุงใช่ปะออกมาจนแบบลูกเหมือนหัวลูกมาอยู่ที่ช่องคลอดแล้วอะเรารู้สึกถึงการที่ลูกอะเตะขาอยู่ตรงท้องเรา ซึ่งท้องช่วงล่าง มันรู้สึกถึงขนาดที่ว่าขณะที่ศีรษะลูกออกมาแล้วรู้สึกถึง ring of fire คือเขาเรียกกันว่าเหมือนมันรู้สึกเหมือน burn นะคะมันรู้สึกเหมือนแบบแสบที่ตรงช่องคลอด ซึ่งพยาบาลบอกว่าถ้าเธอเบ่งแล้วลูกเธอออกมาแล้ว หัวออกมาครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย เธอต้องหยุดนะ หยุดเบ่งแล้วก็ค่อยๆ หายใจลึกๆแล้วค่อยๆแบบปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเพื่อให้ไม่ฉีกขาดมากเกินไป ซึ่งที่อังกฤษเนี่ยเขาไม่มีการตัดช่องคลอดถ้าไม่จำเป็นนะคะ จะไม่มีการใช้ instrument อะไร เขาก็บอกว่าเธอฉันจะไม่ตัดเธอเพราะว่าเธอแบบเบ่งเร็วมากแล้วแบบเธอน่าจะรอดอะเธอไม่ต้องตัดอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันฉีกเราค่อยมาเย็บกันทีหลัง ซึ่ง พอเบ่งออกมาปุ๊บ เงี้ยลูกออกมาค่ะ แบบดีใจมาก ซึ่งพยาบาลบอกว่าลูกออกมาแล้วทำหน้าแบบเนี้ย คือมือนางอะเออติดอยู่แบบนี้ แล้ว พอออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็เอาลูกไปชั่งน้ำหนัก น้ำหนักออกมา 3.45 นะคะ เยอะอยู่ คุณแม่เนี่ยท้องที่น้ำหนักขึ้น 12 กิโล ท้องนี้น้ำหนักขึ้น 15 กิโล คือเยอะกว่าเดิม แต่ตอนนี้ลงมา 10 ก็ยังเหลืออีก 4-5 โลที่จะต้องมาลดกัน แต่ว่าเอานะแล้วก็ให้นมลูกไปเนาะ หลังจากที่ลูกออกมาแล้วเนี่ย เขาก็จะแบบมาจับดูแล้วว่า เธอฉีกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยตรงช่องคลอดนะคะ ของมุกกี้ก็ฉีกนิดนึงน่าจะเป็นรอยเดิมที่เขาตัดเมื่อคราวที่แล้ว เพราะว่าคราวที่แล้วมันเบ่งไม่ออกแบบ100%เขาก็ทำการเย็บซึ่ง เขาก็ให้เราดมแก๊สแล้วก็ฉีดยาชาแล้วก็เย็บนะคะ แล้วมีความรู้สึกเลยว่าตอนรอบเนี้ยฉีกน้อยเออคือน้อยกว่ารอบแรก ซึ่งเขาบอกว่าท้องสองจะเร็วแต่บางคนก็ไม่เร็วนะ แต่คือมุกกี้อะ active มาก คือมุกกี้ว่า key ของการที่จะคลอดลูกให้ง่ายเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่จะต้องไปเดินออกกำลังกายเอาให้ active แล้วทำจิตใจให้แบบไม่เครียดนะคะ แล้วก็หลังจากออกมาแล้วเนี่ยมุกกี้มีการทำการเก็บรกของตัวเอง เพื่อจะทำมาเป็นแคปซูลทานแล้วก็มีการเก็บ stem cell ลูกสำหรับใครที่อยู่อังกฤษนะ เดี๋ยวมุกกี้จะลิงก์ไว้ให้เนาะซึ่งไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะคะมุกกี้ก็ใช้มา2รอบแล้วนะ กับบริการของการเก็บ stem cell กับการกินรก ซึ่งก็ค่อนข้าง popular มากในหมู่ฝรั่งส่วน stem cell เนี่ยก็เก็บไว้รักษาเผื่อลูกเราเป็น ลูคีเมียอะไรต่างๆในอนาคตนะคะ ซึ่งทางบ้านสามีเนี่ยเขามีคนที่ป่วยเป็นโรคนี้ ซึ่งเราก็เลยคิดว่าโอ้ถ้าเกิดเรา store stem cell ก็น่าจะโอเคนะ เออ แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ คลอดลูกออกมาเสร็จแล้ว เขาก็จะทำการคลอดรก ซึ่งการคลอดรกเนี่ยก็คล้ายๆกัน เพราะหลังจากที่มุกกี้คลอดลูกมารู้สึกยังรู้สึกถึงแรงเบ่งอยู่ ก็เขาก็ฉีดฮอร์โมนเข้าไปน่าจะเป็นออกซิโทซินนะคะทำให้ไม่มั่นใจนะทำให้ placenta หรือว่ารกมันหลุดลอกออกมาได้ง่ายขึ้น เขาก็ฉีดปุ๊บรกก็ออกมาทันทีโอ้สบายรู้สึกแบบโล่งแต่ว่าท้องเนี่ยมุกกี้รู้สึกแบบว่า ขามันกระตุกกระตุกตลอดแต่ท้องเนี้ยเสียเลือดน้อยกว่าท้องที่แล้ว แล้วก็ลูกออกมาขาวแบบว่าจั๊วะเลยอะแล้วก็สบายสบายเลยนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน2 ชั่วโมงอะมันเร็วมากเลยนะ 5 ทุ่ม 45คือคลอดแล้วจ้ะแล้วพยาบาล ที่เป็นพยาบาลฝึกหัดก็บอกว่าแบบ I'm so sorry, like I shouldn't have told you to go home คือนางบอกขอโทษนะที่ฉัน จะบอกให้เธอกลับบ้าน ฉันก็เลยแบบ คือเพราะฉะนั้นเนี่ยการคลอดลูกให้เชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง โดยเฉพาะคนที่ท้องสองนะคะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าการแต่ละ step มันประมาณไหน แต่คืออย่างที่บอกมันไม่สามารถที่จะ predictable หรือว่า ดูว่าแบบท้องสองจะเร็วกว่าไหมแต่จากสถิติแล้วเนี่ยท้องสองมันจะเร็วกว่าท้องแรกแต่เราก็ไม่มีใครรู้แต่อย่างที่บอกว่าคุณแม่พยายาม active นะคะสมุกกี้เนี่ย ไม่มีภาวะอะไรแทรกซ้อนแล้วก็ไม่มีความบวมนะไม่บวมอะไรเลยแล้วก็หลังจากคลอดเสร็จก็เดินเหินได้ปกติแล้วก็ออกไปทำใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติแต่ว่ามุกกี้ก็จะพยายามแบบ อยู่ข้างในบ้านประมาณเดือนนึงนะคะแล้วก็ stay in แล้วก็อบสมุนอาบน้ำสมุนไพรคือทำให้เต็มที่เพราะท้องแรกไม่ได้ทำแล้วก็รู้สึกแบบหนาวเข้ากระดูกไม่รู้มันเกี่ยวไหมแต่ว่าท้องเนี้ยทำแล้วแบบพอเจออากาศหนาวแล้วรู้สึกแบบ เราได้เราไฟได้แล้วคือช่วงนี้หิมะตกออกไปข้างนอกก็ยังรู้สึกว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันใครมีข้อสงสัยเรื่องคลอดธรรมชาติอะไรถามมุกกี้ได้นะคะพยายามไปศึกษาท่าการคลอดนะคะแล้วก็จริงๆมุกกี้พยายามจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องแข็งแกร่งก็ได้มันถ้าเกิดเราทนไม่ไหวบล็อกหลังก็ได้ค่ะเพราะการบล็อกหลังทำให้เรารู้สึกว่าแบบสบายมากมัน painless เลยอะแล้วแบบแต่อาจจะแบบทำให้การเบ่งมันแบบไม่ค่อยรู้สึกแต่อย่างที่บอกว่าไม่เป็นไรถ้าเราทนไม่ไหวไม่จำเป็นนะคะหลังจากคลอดลูกเสร็จแล้วเนี่ยพยาบาลจะเอาลูกมาเข้าเต้าทันทีค่ะแล้วลูกก็จะอยู่กับเรา 100% ที่อังกฤษจะไม่มีเนอร์เซอรี่ที่ช่วยดูลูกให้แล้วก็พยาบาลเอาลูกมาเข้าเต้าทุก2ชั่วโมงไม่มีนะคะก็คือแบบเขาก็จะให้เข้าเต้าเลยมุกี้ก็จะพยายาม latch เข้าเต้าให้เต็มที่แล้วก็น้ำนมก็มาตั้งแต่วันที่2คือวันแรกจะมี colostrum ใช่ไหมน้ำนมสีเหลืองซึ่งแต่ว่าน้ำนมจริงๆเนี่ยมาวันที่2ถึงต้นวันที่3นะคะแล้วก็ให้น้องดูดเต็มที่เลยแบบว่าอยากดูดตอนไหนก็ดูดเลยคือไม่ใช่แบบทุก 2-3 ชั่วโมงบางทีทุกชั่วโมงทุกครึ่งชั่วโมงถ้าเขาร้องอยากดูดแบบ show sign ว่าเขาอยากดูดดูดเลยค่ะตอนนี้นมมุกี้เยอะมากแต่ไม่ได้ปั๊มเลยนะคะคือให้เต้า 100% เพราะว่าเหนื่อยไม่อยากล้างถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่คนไหนแบบ full time mom อยู่แล้วไม่ต้องปั๊มค่ะเหนื่อยอาจจะแบบปั๊มวันละรอบเพื่อให้ได้แบบสต็อกนิดนึงแต่ว่า ถ้าไม่ปั๊มเลยอ่ะไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่ต้องมาแข่งกันว่าฉันได้นมเท่าไหร่เท่าไหร่เพราะว่าลูกถ้าอุจจาระปัสสาวะครบจบไม่ต้องเครียดนะคะแล้วก็ ลูกมุกกี้เนี่ยมีภาวะตัวเหลืองแต่ว่าเป็นภาวะตัวเหลืองที่มาจาก นมแม่เพราะฉะนั้นไม่อันตรายนะคะไม่ต้องส่องไฟด้วยเพราะว่าค่าเหลืองเขาไม่สูงมากแล้วก็กินนมแม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนมแม่ประโยชน์เยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดนะถ้าลูกตัวเหลืองเพราะนมแม่ให้นมแม่ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะที่นี่ก็สนับสนุนนมแม่แหละแต่ถ้าใครไม่ได้จริงๆก็ค่อยเสริมเนาะแต่คือพยายามให้เต็มที่ก่อนนะคะมุกกี้ก็ไม่ได้ against นมผงอะไรถ้าคุณไม่ได้มันก็ไม่ได้เนาะจะทำยังไงได้ใช่ไหมแต่ก็พยายามให้เต็มที่แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่ติดตามเพิ่งมาดูนะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้มุกกี้ด้วยนะคะก็จะพยายามกลับมาทำคลิปให้มากขึ้นแล้วนะแล้วเดี๋ยวยังไงก็จะเอาลูกๆมาโชว์นะคะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ